สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP ค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของอาหาร ซึ่งวันนี้แพรก็มี 3 ร้านเด็ดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ และแน่นอนว่าไม่ต้องไปไหนคุณผู้ชมก็สามารถอร่อยได้จากที่บ้านค่ะ ร้านแรกกับร้านเตี๋ยวกะตำร้านอาหารที่มีเมนูมากมาย และที่สำคัญราคาสุดคุ้มมากๆเลยค่ะ
พี่พรนะคะเป็นเจ้าของร้านเตี๋ยวกะตำ by Pond ค่ะมีทั้งหมดเจ็ดสาขาค่ะจุดเด่นของอาหารของเราจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นอีสานนะคะตามด้วยอาหารตามสั่งแล้วก็อาหารไทยค่ะมีทั้งหมดประมาณเก้าสิบเมนูค่ะ ที่มาของชื่อก็คือเมื่อก่อนที่เราเดิมเนี่ยเราขายก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านนะคะแล้วก็มีขายส้มตำด้วยเราก็เลยบวกเป็นชื่อเตี๋ยวกะตำเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารยอดฮิตส้มตำเองเนี่ยก็เป็นอาหารยอดฮิตของคนไทยก็เลยเอามาบวกกันค่ะ จุดเด่นของเตี๋ยวกะตำก็คือความคุ้มนะคะลูกค้ามาที่นี่จะรู้สึกว่าคุ้มเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบพรีเมียมเลยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้วัตถุดิบของ ซี พี นะคะตอนนี้ต้องเมนู Delivery นะคะที่ที่ต้องต้องมาเลยนะคะเมนูใหม่ของพี่คือข้าวหน้าแซ่บบึ้มนะคะเริ่มจากข้าวหน้าคอหมูย่างแซ่บบึ้มค่ะคอหมูของ ซี พี เนี่ยเราใช้เกรดพรีเมียมเลยความคุ้มเนี่ยมาจากวัตถุดิบที่ดี ข้าวหน้าน้ำตกคอหมูแซ่บบึ้ม แล้วก็ข้าวหน้าลาบแซ่บบึ้มค่ะ ขาหมูคุรุบุตะกรอบนอกนุ่มในนะคะถึงแม้ว่าจะทอดนานแล้วก็ไม่เหนียวค่ะเวลาที่เขาเลี้ยงใช่ไหมคะเขาจะให้ทานอาหารคือให้หมูเนี่ยทานอาหารดีเลยก็คือหมูจะไม่มีกลิ่นสาบเลยนะคะถ้าเป็นคุรุบุตะอันนี้คือความพรีเมียมของ ซี พี ค่ะ น้ำจิ้มของขาหมูคุรุบุตะของเรานะคะก็จะเป็นซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ข้าวหน้าแซ่บบึ้มอีกอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นข้าวหน้าแซ่บบึ้มหมูทอดเจียงไฮ้แซ่บบึ้มค่ะอันนี้หมูสามชั้นนะคะคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงของเราหมักให้ได้ที่แล้วก็นำไปทอดค่ะเตี๋ยวก็เป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะเป็นผัดไทยสูตรโบราณเมนูตำนะคะก็จะเป็นตำหลวงพระบางที่เป็น signature เลยนะคะเป็น top three ของเรานะคะเส้นมะละกอของเราเนี่ยจะสไลด์คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่พอมันสไลด์บางๆเนี่ยมันจะดูดซับน้ำที่เป็นเครื่องน้ำปรุงของเราเป็นน้ำปลาร้านะคะดูดเข้าไปในเส้นมันจะอร่อยมากล้ำลึกมากค่ะ เมนูตำถัดมานะคะตอนนี้ยอดนิยมเลยนะคะยำปลาร้าสามแซ่บค่ะแซ่บที่หนึ่งนะคะมีหมูยออุบลนะคะแซ่บที่สองเป็นกุ้งสดๆของเราแล้วก็มีไข่แดงเค็มค่ะถ้าทานแล้วรับรองติดใจแน่นอนค่ะแล้วก็ตำที่สามนะคะเป็นตำข้าวโพดซันสวีทพรีเมียมเลยนะคะ อาหารตามสั่งที่เป็นจุดเด่นของร้านนะคะ อาหารตามสั่งของเราเนี่ยมีหลายเมนูเลย มีกะเพราทุกกะเพราเลยนะคะ แต่วันนี้เรานำเสนอกะเพราโคขุนพลยางคำค่ะ ต้องชิมค่ะ อร่อยมากๆค่ะ top five ของเรานะคะ ตอนนี้ขายดีมากนะคะ เป็นแหนมเนืองหนองคายค่ะ ถ้ามาเตี๋ยวกะตำแล้วขาดไม่ได้เลย ต้องสั่งเลยนะคะ ยำผักหวานกุ้งสดค่ะ เป็นผักหวานทอดกรอบนะคะ ทานคู่กับน้ำยำนะคะ น้ำยำเนี่ยเป็นสูตรพิเศษของเรา ก็คือมีกุ้ง แล้วก็มีความนัวของหมูสับ หมูสับเราใช้ของ ซี พี นะคะ เป็นหมูอนามัยนะคะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อันนี้ต้องชิมค่ะ มาแล้วต้องทานเลยนะคะ
โอ้โห คุณผู้ชมคะ แล้วก็นี่เมนูมากมายหลากหลายเลยอย่างที่พี่พรเจ้าของร้านได้กล่าวไปนะคะ ถึงเวลาที่แพรจะต้องมาชิมกันแล้วค่ะ ขอมาเริ่มกันที่เมนูนี้เลย ข้าวหน้าแซ่บบึ้มค่ะ มาแบบว่าใหญ่โตโอ้โหมากๆ เมนูข้าวหน้าแซ่บบึ้ม อันนี้เป็นลาบหมูค่ะ นี่แล้วเขาก็จะมีข้าวมาด้านล่าง แบบนี้ อืม อืม แล้วคุณผู้ชมคะคือลาบเนี่ยเขาจะใช้เป็นทั้งตัวส่วนของเนื้อหมูนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของตับค่ะ ซึ่งตัวเนื้อหมูเนี่ยมาแบบชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็นุ่มมากไม่แข็งเลย และที่สำคัญนะคะ มันไม่แห้งจนเกินไปสำหรับ สอง เมนูถัดไปนะคะ เอาใจคนที่ชอบคอหมูย่างบ้างค่ะ กับเมนูข้าวหน้าแซ่บบึ้ม ที่นี่เนี่ยเขามาแบบพรีเมียมเลยค่ะ เพราะว่าเขาใช้เป็นคอหมูดำคุโรบุตะมาย่างค่ะ ดูสิเสิร์ฟมาเป็นแบบชิ้นใหญ่ ๆ เลยอะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบรสชาติที่มันเข้มข้นขึ้น แพรก็แนะนำเป็นคอหมูย่างน้ำตกค่ะ ซึ่งเขาก็ใช้เป็นคอหมูดำคุโรบุตะย่างเหมือนกันนะ มาต่อไปที่เมนู signature ของที่นี่เลยขาหมูเยอรมันคุโรบุตะค่ะ บอกเลยว่ามาแบบเต็มๆขาแบบใหญ่ ๆ เลยค่ะ อืมคุณผู้ชมดูนี่สิคะ ตัวหนังเนี่ยมันจะมีความกรอบนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมีความนุ่มมีความฉ่ำมากๆเลย มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบกินแล้วแบบมันละลายในปากอะคุณผู้ชม และแน่นอนนะคะ ตามชื่อร้านเลยเตี๋ยวกะตำก็ต้องมีตำอยู่แล้วค่ะ เขามีส้มตำหลายแบบมากๆเลย แล้วอย่างที่มาเสิร์ฟอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็จะเป็นตำหลวงพระบางค่ะ มีตำข้าวโพดแล้วก็อันนี้เลย recommend มากๆ เป็นยำสามแซ่บค่ะ เอาน้ำยำเนี่ยมาราดให้มันฉ่ำๆ สำหรับแบบสายแซ่บๆชอบกินยำนี่แนะนำเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าร้านอาหารเตี๋ยวกะตำเนี่ยเป็นร้านที่มีความหลากหลายค่ะ แล้วก็แต่ละเมนูเนี่ยมีความอร่อยแล้วก็ครบรสเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเส้นเตี๋ยวหรือว่าจะเป็นทั้งยำจะเป็นทั้งแหนมเนืองบอกเลยว่ามีเยอะมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ คุ้มค่ากับคุณภาพแล้วก็กับความอร่อยของที่นี่ค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเองค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นี่เนี่ยยังมีเมนูให้เลือกตั้ง เก้าสิบ กว่าเมนูเลยค่ะ
สำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะ สามารถที่จะมาชิมอาหารอร่อยๆของเตี๋ยวกะตำได้ที่สาขา เอ็ม เค หาร่มเกล้าค่ะ สาขาคลองสองลำลูกกาค่ะ สาขาคลองสี่ลำลูกกาค่ะ สาขาคลองสามธัญบุรีค่ะ สาขาร่มเกล้าเจ็ดทับหนึ่งค่ะ สาขาหทัยราษฎร์ยี่สิบห้าค่ะ สาขาลาดกระบัง สี่สิบหกทับหนึ่งค่ะ พิเศษสำหรับแฟนรายการ Food Diary by CP นะคะ มีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพียงโชว์หน้าแฟนเพจของรายการนะคะ ที่หน้าสาขาของเราค่ะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีค่ะ สำหรับเตี๋ยวกะตำนะคะ มีคอนเซปต์ที่สำคัญคือคุ้มไม่แพงอร่อยค่ะ ราคาน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็มีอาหารหลายรูปแบบมาก มีทั้งอาหารตามสั่งอาหารอีสานและอาหารไทยนะคะ สโลแกนของเราก็คือครบทุกรสที่เดียวที่เตี๋ยวกะตำค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาอร่อยกับ Food Diary by CP กันต่อค่ะ
ไส้กรอกค็อกเทลไก่ตรา บี เค พี หนังกรุบกรอบหอมกลิ่นร่มควัน สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเห็ด บี เค พี ความรู้สึกดีๆที่ดื่มได้ทุกวัน
กลับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP กับแพรกันต่อค่ะสำหรับร้านที่สองเนี่ยแพรขอแนะนำร้านอาหารที่เปิดมายาวนาน แล้วก็มีเมนูอร่อยๆมากมายเลยค่ะ กับร้านสุพรชัย ห้า สาขาเสรีไทย เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ
สุพรชัย ห้า เสรีไทย เจ็ดสิบเจ็ด ครับ เป็นสาขาที่สอง ครับ สุพรชัย ห้า จะมีทั้งหมดอยู่ สาม สาขาด้วยกัน สาขาแรกจะอยู่ที่หนองมน เปิดมาแล้วกว่า ห้าสิบ ปีนะครับที่นู่น สาขาที่สองคือที่เสรีไทยเปิดประมาณ สี่ ปี ส่วนสาขาที่สามอยู่บนถนนรถรางเก่า เปิดประมาณได้ สอง ปีครับผม อาหารที่เราดูแลอยู่จะเป็นอาหารสไตล์ทะเล อาหารทะเลนะครับ กุ้งหอยปูปลามีครบนะครับอาหารจีนนะครับแล้วก็อาหารไทย ในวันนี้ก็จะมีนำเสนอในส่วนของเมนูกุ้งหลักๆอยู่สามเมนูด้วยกันนะครับกุ้งต้องบอกว่ามาจาก ซี พี หนึ่งคือสด สองคือปลอดภัย สามคือส่งทุกวันและสามตัวนี้มันเป็นตัวการันตีด้วยว่าเขามาจากจากบ่อกุ้งจริงๆแล้วมาแบบในไซส์ที่มันได้มาตรฐานทุกครั้งนะครับ ส่วนจะแนะนำเมนูกุ้งในวันนี้ก็จะเป็นเมนูกุ้งที่เป็นกุ้งคั่วพริกเกลือ อันนี้จะเป็นกุ้งที่ทอดทั้งเปลือกทำทั้งเปลือกนะครับสามารถทานได้ทั้งเปลือกเลยนะครับอันที่สองจะเป็นหมี่กระเฉดกุ้งอันนี้จะมีความจัดจ้านหอมเครื่องแกงที่ผัดเข้าไป ครับส่วนอันที่สามจะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นเมนูอีกตัวหนึ่งที่เป็นเมนูสดอร่อยจาก ซี พี เช่นเดียวกันคือไก่อันนี้คือสันในไก่สันในไก่ตัวนี้มันจะมีผมบอกมันมันเหนียวนุ่มอ่ะแล้วพอมาผัดกับเครื่องที่มาทำพวกไก่ผัดเม็ดมะม่วงเข้ามาแล้วปั๊บเนี่ยนัวแน่นมากอันนี้เป็นสันในไก่สดอนามัยจาก ซี พี นะครับที่มาทำเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ ความเป็นห้อยจ้อของที่นี่มันมันจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นอย่างหนึ่งคือว่าปูปูจริงๆไม่มีมันไม่มีแห้วเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเนื้อปูล้วนๆที่ท่านท่านได้ทานคือได้ทานปูจริงๆเจอน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยซึ่งมีกลิ่นมะนาวดองเข้าไปในปั๊บทุกอย่างมันจะนัวแน่นหมดเลยทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันถัดมาจะแนะนำในส่วนของข้าวผัดปูซึ่งข้าวผัดปูอันนี้เนี่ยเราจะใช้เนื้อปูก้อนเนื้อปูลายไข่ปูเนี่ยมาจากหนองมนเลยส่วนข้าวสารต้องแนะนำว่าข้าวสารเป็นข้าวสารหอมมะลิเก่ามันผัดแล้วมันเข้าเนื้อได้ดีมากพอมาลงใส่จานโรยผักชีกลิ่นเนยมันทะลุขึ้นมาหอมมากครับอันถัดมาจะเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนตัวแกงป่าปลาเห็ดโคนเนี่ยเครื่องแกงเนี่ยปกติเราเจอแกงป่าทั่วไปจะเครื่องแกงจะเป็นสีแดง แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องแกงของชลบุรีหนองมนนะครับเครื่องแกงจะเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีผักต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยคนที่ชอบอะไรรสชาติจัดๆตัวนี้แนะนำครับทุกเมนู Delivery ได้หมดถ้าลูกค้าในรัศมีห้ากิโลเมตร สั่งครบห้าร้อยบาท ค่าขนส่งจัดส่งให้ฟรีครับ
หลังจากที่คุณผู้ชมได้ชมเรื่องราวความเป็นมาของร้านสุพรชัย ห้า นะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นร้านที่โด่งดังมากๆในย่านหนองมนค่ะ ซึ่งเปิดให้บริการมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาที่แพรจะมาชิมเมนูอาหารอร่อยๆตรงหน้านี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันด้วยเมนูแรกนะคะ ขอเอาใจคนที่ชอบทานกุ้งหน่อยค่ะ ขอเริ่มด้วยเมนูนี้เลยค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้น นี่น่ากินมากๆเลย นี่คุณผู้ชมดูสิ กุ้งมาแบบตัวบึ้มๆเลย พอกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกหอมกระเทียมพริกไทยค่ะ แล้วก็หอมขึ้นช่ายมากๆเลยค่ะ แล้วสำหรับตัวกุ้งเนี่ยนะคะ บอกเลยว่ากรอบค่ะ แล้วก็เนื้อเนี่ยหวานมากๆเลยค่ะ เอ๊ะเรามาลองชิมเมนูถัดไปบ้างดีกว่า เมนูนี้เป็นเมนูหมี่ผัดกระเฉดกุ้งสดค่ะ ซึ่งสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็คือกุ้งเขาก็แกะมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อืมหอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู signature เหมือนกันค่ะ ก็คือกุ้งคั่วพริกเกลือ นี่ดูสิ ใช้กุ้งคือแบบตัวใหญ่มากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ สามารถกินได้ทั้งตัวรวมกับเปลือกด้วยค่ะ คือไม่ต้องแกะเปลือกเลย แล้วก็พอเอาไปผัดพริกเกลือเนี่ยมันจะมีความแบบจัดจ้าน มีความรสเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ และอีกหนึ่งเมนูนะคะ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงค่ะ นี่ดูสิ น่ากินมากๆเลย แล้วด้วยตัวซอสเนี่ยเขาจะมีความหวานค่ะ มันก็เลยเข้ากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งมีความหวานมันหูบอกเลยว่าเด็กๆนี่จะต้องชอบเมนูนี้แน่นอนค่ะ และสำหรับเมนูนะคะที่เป็นเมนูโด่งดังของร้านสุพรชัย ห้า เลยก็คือห้อยจอปูค่ะ ซึ่งก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยเจี๋ยค่ะ นี่แล้วเป็นแบบว่าข้างในนี่คือเป็นเนื้อปูแน่นๆเลยค่ะ ดีมากเลยอะ และมีอีกหนึ่งเมนูนะคะ ซึ่งเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้เหมือนกันค่ะ ข้าวผัดปูค่ะ ดูเนื้อปูสิคะ อืม มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นไหม้เล็กๆอะค่ะ แล้วก็จะมีความนัวๆนะ แล้วก็หอมเนยจริงๆค่ะคุณผู้ชม แล้วเรามาเอาใจคนที่ชอบแบบความแซ่บกันบ้างค่ะ กับแกงป่าปลาเห็ดโคนค่ะ หรือว่าที่เราคุ้นเคยกันด้วยปลาทราย นี่ปลาเข้ามาเป็นชิ้นๆเลยนะ แล้วซึ่งนี่ทานง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเลาะมาเฉพาะตัวเนื้อปลาค่ะ เราก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องก้าง ตัวเนื้อปลานี่คือนุ่มมากค่ะ แล้วก็อร่อยดีนะคะ ต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมนะคะก็สามารถมาที่หน้าร้านนะคะ สุพรชัย ห้า สาขาเสรีไทย เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สามารถมาสั่งแล้วก็มารับที่หน้าร้านกลับไปทานที่บ้านได้ หรือว่าจะง่ายๆเลยอยู่ที่บ้านโทรมาสั่ง Delivery ก็ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถดูเมนูแล้วก็รายละเอียดได้ใน Facebook Fanpage ของทางร้านนะคะ
สำหรับช่องทางในการติดต่อร้านสุพรชัย ห้า นะครับ ก็จะมีได้ประมาณสักสี่ช่องทางเริ่มต้นนะครับ หนึ่ง คือติดต่อโดยตรงจากทางร้านเลยนะฮะ อันที่สอง สั่งผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็ตอนนี้เราเราร่วมอยู่แค่สองแอปพลิเคชันก็คือ ไลน์ Man กับ Get Food อันที่สาม โทรศัพท์ผ่านมาทางร้านก็จริงนะครับ แต่ทางร้านเนี่ยจะจัดการเรื่องเกี่ยวกับ Grab ในการจัดส่งไปให้ อันที่สี่ คือลูกค้ามารับเองได้ ครับพิเศษสำหรับแฟนรายการ Food Diary by CP นะครับ ถ้าดูรายการอยู่ตอนนี้นะครับเรามีส่วนลดพิเศษให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนู
กลับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP ค่ะ มาต่อกันด้วยร้านสุดท้ายเลยกับร้านนี้ at พระนคร coffee house ค่ะ ร้านอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่นที่ผสมผสานระหว่างอาหารไทย อาหารอีสาน และอาหารยุโรปไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ จิ๊กนะคะ เจ้าของร้าน at พระนคร coffee house ค่ะ อยู่ในซอยวิภาวดี หกสิบสี่ นะคะ จุดเด่นของร้านนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ เหมือนได้อยู่ที่บ้าน แล้วก็จะมีทั้งของเก่าที่เป็นของเก่าหายาก แล้วจุดเด่นของร้านอีกอันก็ราคาอาหารก็จะค่อนข้างไม่แพงค่ะ เมนูที่นำเสนอวันนี้นะคะ เมนูแรกนะคะ ก็จะเป็นเมนูผัดไทยเส้นดำค่ะ ทางร้านก็คือจะใช้เป็นผัดไทยเส้นดำมาผัดกับน้ำซอสของผัดไทยทางร้าน แล้วก็จะมีเลือกวัตถุดิบอะค่ะ กุ้งของ ซี พี ที่สดจากฟาร์ม แล้วก็ส่งใหม่สดทุกวันเลยค่ะ ค่ะ เมนูถัดไปก็จะเป็นกุ้งพันหมูทรงเครื่อง ตัวนี้เราก็จะใช้หมูอนามัยจาก ซี พี เช่นกันนะคะ มาปรุงรสในแบบฉบับของเรา พันกับกุ้งแล้วนำไปทอดจัดเรียงในจานอย่างสวยงามอะค่ะ ค่ะ สำหรับเมนูที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษเช่นกันค่ะ ใช้เต้าหู้ไข่จาก ซี พี นะคะ ซึ่งตอบโจทย์สำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ชอบทานมังสวิรัตินะคะ เพราะสำหรับน้ำซอสของเราที่เป็นซอสฉู่ฉี่เนี่ย พอราดกับตัวเต้าหู้ไข่ แล้วจะได้รสชาติที่กลมกล่อมนะคะ ในส่วนของเมนูถัดไปตัวนี้จะเป็นข้าวผัดปลาสลิดกับปลาเค็มนะคะ เราจะใช้ปลาสลิดจากบางบ่อ ซึ่งคัดตัววัตถุดิบที่ดี แล้วก็ปลาเค็มเนี่ยเราจะใช้ของบ้านเพระยองค่ะ อันนี้ก็สั่งตรงมาเช่นกันนะคะ เมนูถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูยำกุนเชียงหมูยอนะคะ กุนเชียงที่เราใช้จะมาจากเยาวราชเลยนะคะ และในส่วนของหมูยอค่ะ ก็จะใช้หมูยอของที่อุบลเลยค่ะ วัตถุดิบนี้มาคลุกรวมกันก็จะได้รสชาติที่พิเศษยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากอาหารคาวแล้วเรายังมีเครื่องดื่มและขนมหวานด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะจะขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นมะม่วงปั่นบ๊วยอะค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆก็คือตัว signature ของร้านนะคะ จะเป็น Black Coffee Honey Lemon นะคะ อันนี้จะเป็นกาแฟสูตรพิเศษของเราเลยค่ะ สำหรับช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ ก็ขอแนะนำเป็นข้าวเหนียวมูนคู่กับมะม่วงและราดด้วยซอสของบัวลอยเผือกอะค่ะ ค่ะ สำหรับที่ร้านตอนนี้ก็จะมีบริการ Delivery ด้วยนะคะ ทั้งในส่วนของ ไลน์ แอดของร้านที่มีบริการส่งฟรีตั้งแต่แจ้งวัฒนะซอยหนึ่งจนไปถึงถนนวิภาวดีซอย หกสิบถึงหกสิบสี่ อันนี้บริการส่งฟรีเลยค่ะ ในส่วนของลูกค้าที่แบบว่าไกลอาจจะไม่ได้ออกมาในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีบริการทาง Food Panda แล้วก็ ไลน์ แมน ค่ะ ร้านตั้งอยู่ถนนวิภาวดี หกสิบสี่ นะคะ เข้ามาประมาณกลางซอยอะค่ะ จะอยู่ติดกับมินิบิ๊กซีอะค่ะผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่นะคะ สามารถซื้ออาหารกลับไปทานที่บ้าน หรือจะสั่งแบบ Delivery เลยก็ได้นะคะ
และนี่ก็คือเมนูอาหารทั้งหมดจากร้าน at พระนคร coffee house ค่ะ และอย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบไปนะคะ พี่จิ๊กเนี่ยเขาบอกว่าเมนูอาหารของร้านเขาเนี่ยเป็นร้านอาหารไทยสไตล์ฟิวชั่นค่ะ ซึ่งก็จะผสมผสานระหว่างอาหารไทยกับอาหารยุโรปไว้ด้วยกันค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นผัดไทยสปาเกตตี้เส้นดำค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับแบบเส้นจันทร์หรือว่าเส้นเล็กนะคะ แต่ว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นสปาเกตตี้เส้นดำค่ะ มาผัดกับซอสผัดไทยนี่ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของแพรเหมือนกันนะเนี่ยที่กินผัดไทยกับสปาเกตตี้เส้นดำ ผัดไทยของร้านนี้นะคะก็คือเป็นรสชาติแบบไทยๆเลย แต่ว่าด้วยความว่ามันเป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นดำอ่ะมันก็จะมีความหนึบกว่าค่ะ ก็จะแบบเคี้ยวสนุกสนุกไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เมนูที่เป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็เป็นเมนูทานเล่นก็ได้ค่ะ คือเมนูกุ้งชุบหมูทรงเครื่องค่ะ คุณผู้ชมก็จะเห็นเป็นแบบว่าหางกุ้งเนาะก็จะเป็นตัวกุ้งเนี่ยแล้วก็มาชุบค่ะชุบกับหมูบดแล้วก็เอามาชุบเคลือบกับเกล็ดขนมปังอีกทีนึงค่ะ อันนี้ข้างในกุ้งเป็นตัวเลย อร่อยอ่ะ มันกรอบข้างนอกแล้วก็จะมีความนุ่ม แต่ว่าตัวกุ้งเนี่ยจะมีความกรึบๆค่ะ ก็จะได้แบบ texture ในการกินอีกแบบหนึ่งสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบอาหารที่มันมีรสชาติหน่อยหรือว่าชอบทานเผ็ดเนี่ย ก็จะแนะนำเป็นอันนี้เลย ฉู่ฉี่เต้าหู้ไข่ค่ะ นี่หอมมาก รสชาติฉู่ฉี่คือกำลังดีเลยค่ะ ไม่เผ็ดจนเกินไปเนาะแล้วก็มีความเข้มข้นของตัวน้ำฉู่ฉี่ค่ะ แล้วก็เต้าหู้ไข่เขาก็จะมีความแบบมันนิ่มๆ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แพรคิดว่าควรลองเลยค่ะ ที่นี่เขาก็มีอีกหนึ่งเมนูยำที่แบบว่าเป็นเหมือน signature ของร้านนี้เลยค่ะยำหมูยอและกุนเชียงค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่อยู่บ้านคนเดียวอยากจะทานอาหารจานเดียวให้มันจบไปเนี่ยแพรแนะนำเป็นจานนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดปลาสลิดและปลาเค็มค่ะโอ้แค่ฟังชื่อก็น่ากินแล้ว นี่เห็นไหมนี่ปลาสลิด สำหรับข้าวผัดจานนี้นะคะ บอกเลยว่ารสชาติลงตัวมากๆเลยค่ะ เพราะว่าข้าวที่นำมาผัดเนี่ยก็จะเป็นแบบผัดแบบแห้งๆค่ะ แล้วก็จะได้ความเค็มจากตัวปลาเค็มนะคะ แต่ว่าตัวปลาสลิดเนี่ยเขาจะมีความกรอบ ซึ่งก็จะมี texture เวลากินด้วยค่ะ ตบท้ายก็ด้วยของหวานค่ะ แล้วสำหรับเมนูของหวานวันนี้นะคะ ก็เป็นของหวานแบบไทยๆค่ะ กับข้าวเหนียวมะม่วงซอสบัวลอยค่ะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยนะคะเขาสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะทานเป็นข้าวเหนียวมะม่วงคู่กับไอศครีม หรือว่าจะทานเป็นข้าวเหนียวมะม่วงคู่กับซอสบัวลอยค่ะสำหรับวันนี้แพรเลือกเป็นซอสบัวลอยเพราะว่ามันค่อนข้างแปลกดีค่ะ แพรบอกเลยค่ะว่าเป็นเมนูที่ดีงามมากๆเลยที่คุณผู้ชมจะสั่งไปรับประทานที่บ้านค่ะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมะม่วงเนี่ยเขาใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยค่ะก็จะมีความหวานแล้วก็แทนที่เขาจะใช้กะทิเขาใช้เป็นบัวลอยค่ะซึ่งก็จะเหมือนได้กินทั้งข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็กินทั้งบัวลอยไปด้วยในตัวเลยแล้วนอกจากของหวานนะคะเขาก็ยังมีเครื่องดื่มค่ะมะม่วงปั่นบ๊วยค่ะฟังแล้วอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันรสชาติเป็นยังไงใช่ไหมคะเดี๋ยวแพรลองชิม อืมมันก็จะมีความแบบหวานๆเค็มๆค่ะแล้วก็จะได้กลิ่นจากน้ำผึ้งด้วยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยใส่น้ำผึ้งลงไปก็คือจะไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำเชื่อมเลยใช้ความหวานจากน้ำผึ้งเท่านั้นเครื่องดื่มสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟค่ะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ Black Coffee Honey Lemon ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็สามารถอร่อยได้แบบแพรค่ะเพียงแค่สั่งอาหารจาก แอท พระนคร coffee house ค่ะซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ห้าสิบบาทเองค่ะและเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่จิ๊กเนี่ยส่งข้อความมาหาแพรค่ะบอกว่าพิเศษเลยสำหรับแฟนๆรายการ Food Diary by CP ใครที่ดูจบนะคะรีบโทรไปที่ร้าน แอท พระนครเลยค่ะแล้วก็บอกว่ามาจากรายการ Food Diary by CP รับไปเลยส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับ แปด เมนูที่แพรนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ซึ่งคุณผู้ชมนะคะจะต้องโทรเข้ามาโดยตรงที่ร้านนะหรือว่ามาที่ร้านแล้วก็รับเป็นแบบ take away กลับไปกินที่บ้านค่ะก็จะรับส่วนลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับสิทธิ์นี้นะคะใช้ได้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สาม ร้านอาหารอร่อยที่แพนนำมาฝากคุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะถ้าอยากอร่อยแบบแพรก็ง่ายๆเลยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละร้านได้ใน Facebook Fanpage Food Diary by CP นะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไป Subscribe YouTube Channel Food Diary by CP ให้แพรด้วยนะคะวันนี้แพรลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ